โธ่ไม่เอาหน้าที่รัก
เขาบอกว่าไม่ก็คือไม่ไงคะเครื่องซักผ้าอันเก่าเราก็ยังใช้ได้ทำอะไรจะต้องซื้อเครื่องซักผ้าที่มันติดแบรนด์ด้วยล่ะคะโรคกลัวเมียมันหายไปแล้วเหรอคะฮะ
วันนี้เสนอตอนโรคกลัวเมีย
โอ้โห สวัสดี
เสียงเป็นเหี้ยอะไร
โอ้สวัสดีลูมีแล้วก็อีแก่ไพมอน
กูบอกว่ากูไม่ได้แก่กูแค่หัวขาวอีกิ้งก่าเอ้ย
จะว่าไปแล้วลูมินกลัวเมียหรือเปล่านะฮะถ้าใช่แล้วก็ปรึกษาฉันได้นะ
เพราะที่ไพมอนสังเกตเขาสมมติจะมีกลัวอยู่บ้าง
เอาเป็นว่าเราไม่อนุญาตให้ซื้อเครื่องซักผ้าติดแบรนด์นะคะ
เอาเป็นว่าก็แค่ไปเดินดูราคาเล่นๆดูสเปคหน่อยๆไม่ต้องไปซื้อหรอกเนาะ
งั้นก็นอนนอกบ้านเนาะเคไหม และนี่คือการเตือนครั้งสุดท้ายนะคะอย่าซื้อเข้ามา
เธอให้ดูมันจะเอาจริงโธ่เจ้าก็แค่พูดเล่นๆเองอย่าจริงจังไปไหนเนี่ย
ล่าสุดนี้ก็แอบซื้อเครื่องเกมเข้าบ้าน หาเตียงนอนที่หักแล้วทำไมไม่ซ่อมมั่ง
โหยเจ้ากาว่าจะภูมิทำในหาเต็มครับทำไมไม่รู้จักฟอร์มไปหรอก
ก็เอาไว้ทีหลังก็ได้นี้คือสภาพมันสำคัญกว่า
กูจะไม่แบกใจเลยถ้ามึงเลยนอนนอกบ้านนะ
มองอะไรวะหน้ากูเหมือนพ่อมึงเหรอ
ที่มาที่นี่เพื่อมาปรึกษาหาคนที่ไม่กลัวเมีย
เฮ้ยใจพอดีว่าสองคนนี้ต้องมีสถานการณ์ที่กรมเมียสุดๆไปเลย
มีที่พวกอ่อนแอทั้งนั้นแหละที่กลัวเมีย
เพิ่งก็มาปรึกษาปัญหาห้ามปอบจำครับไอ้หน้าอุ้ม
อ๋อทอทีงั้นไปลองถามสเปซตูกับตุชเปดดูนะ
สเปเชียลกับตุชเปดเหรอจะว่าไปแล้วก็ไม่ได้คุยกันนานนะขอบคุณสำหรับคำปรึกษานะไอ้หน้าอู
โยสวัสดีสเปซตูช
ทำไมแก
เอาสวัสดีลูมีน
สเปชตูชมิสกิ
พอดีว่าจะไอ้นี่กูยังได้คือสภาพเป็นแบบแต่มันไม่กล้าเสียว่ากลัวเมีย
<laughs> นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองไม่
มันก็ไม่เห็นยากอะไรนะก็แค่ซื้อเครื่องซักผ้าติดแบรนด์แล้วก็ซื้อของฝากไปเขาแค่นี้เขาก็ไม่งอนแล้วถูกไหม
จะว่าไปแล้วเขาเป็นเขาที่ดีเหมือนกันเนี่ยว่าแต่ลูมี่ถ้าเป็นมึงมึงจะกล้าทำไหมเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยมองทำเหี้ยอะไรเฮ้ย ตัวเตี้ยพอหน้ายังโง่อีกโง่พ่อมึงโอ้ยเหี้ยแม่งสวนว่ะ
ผมว่าหน้าคุณก็โง่พอๆกับมันนะฮะ
เฮ้ยไม่หรอกคิดมากเฮ้ยเอาล่ะวันนี้มีอะไรกันฮะ
สวัสดีทูสเปดเขามึงไม่กลัวเมีย
โถยังกล้าพูดทุกวันนี้ยังเห็นกราบตีนอยู่ทุกวันเลยน่าสมเพชชะมัดตอนนี้เริ่มแยกไม่ออกแล้วเป็นลูกน้องหรือเมียกันแน่
เอาเป็นว่าลองใช้วิธีนี้ของฉันละกันนะฉันเพิ่งคิดได้สดๆร้อนๆเลยเอ้ยคร่าวๆก็ได้ประมาณนี้แล้วเราไปปรับใช้ดูละกันนะ
รู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย
เฮ้ยว่าไปจะลูกน้องหรือเมียกูก็คุ้มเนี่ยหมดได้เลยนะ
โอ้ชิบหายแล้วลูกพี่
เมื่อกี้นินทาอะไรกูคะลูกพี่
โอ้เย่ละ <coughs> ว้าว
ลืมกดไปแล้วเหรอฮะนินทาหนึ่งทีอดแดกข้าวหนึ่งปีนะ
โอ้เออโอ้ขอโทษทีนะโรมินใช่ไหมฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้แล้วล่ะลาก่อน
กูว่าแล้วว่าทูสเปดพึ่งพาเลยไม่ได้
แต่ว่าคุณดูว่าจะทำแบบนั้นได้จริงหรอ ผมว่าถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันต้องซื้อใหม่เท่านั้นนะ
งั้นจะให้งบไปสัก 200K นะพอไหม
ลูบี้เป็นวิทย์หัวมันนะมันแกให้มาสึกกระบะคลาสไว้จริงว่าเป็นไปไม่ได้
เสือกค่ะไอ้แก่ไพมอนดีค่ะที่รัก
ดีจ้า
ถ้าจะมาขอตังค์ซื้อดาบเล่มใหม่เขาไม่ให้นะคะ
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของลูบี้นะ
แล้วมันยังไงเหรอฮะ
ฉันก็เลยอยากจะแบ่งไปสัก 2,000
ไม่อนุญาตให้ซื้อค่ะ
คุณดูครับควายตกบ่อขี้ครับ
อุ้มมันขึ้นมาแล้วก็เอามาไปอาบน้ำซะ
ควายเป็นหนังท่อโอ่งมังกรเลยนะ
ลูมีเย็นมันจะกลัวหาอะไรไม่เถียงสักคำไม่หรอมันก็แค่เมียเอง
ไม่ละขอผ่าน แม้เป็นไงได้ข่าวว่านายก็แตกเหมือนกันสินะเอ้ยทำยังไงดีนะ
ขอโทษทีกูก็ช่วยไม่ได้เพราะกูมีแต่ผัว
อย่าไปกลัวเลยเมียหรอกกลัวทำไมไร้สาระจริงๆเลยเห็นโคโคมิเมียกูไม่กราบตีนกูทุกวันเฮ้ย
โอเคครับตี
โยวัดีสลา
อ้าวหวัดดีโรมีแล้วก็หาฉุกเฉินคุงได้ข่าวว่าเอมี่กบหัวชมพูกลัวเมียอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
นั่นสิกูไม่ฟังแต่มันก็ไม่กลัวทำไมขนาดลูบินได้กลัวเมียเลยให้ตายไม่ทราบว่าสาราสังคมวิธีแค่นั้นนะพวกเขาไม่ให้เดินนะ
ไม่ละพอละฉันขี้เกียจแนะนำละของแบบนี้มันอยู่ที่ใจอย่าไปกลัวสิโถู
สารุก็หูดึกใจแข็งใจกล้าสินะ
ถูกต้องอย่างนั้นแหละลองคิดดูสิอย่าง yellow ที่สีเหลืองใช่ไหมมะม่วงก็ mango
พาลาซินก็ปีโป้
ใช่ถ้าเป็นงูก็อนาคอนโด
ไอสัตว์ด้วยหัวสาระเลยสาลาย
ก็นั่นแหละนะถ้ามันบนก็บอกไป yellow สีเหลือง
ไอสัตว์ลูบิแต่ละคนไม่ช่วยเหี้ยอะไรเนี่ยกลัวมันกลับไปกลัวเมียมันเดินมาดีละ
เป็นไงได้อะไรมาบ้างหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ฉันได้ไปตามหาข้อมูลมาแล้วนะถ้าพึ่งใครไม่ได้คงต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านั่นคือ
เซมโบติสปาปิสโตยังไงล่ะ
ไอสัตว์ชื่อยาหามว่าว
เอาละชาวสามีที่กลัวเมียทั้งหลายดูทางนี้ และนี่คือเทพเจ้าที่ไม่เคยกลัวเมียเซมโบติสปาปิสโตคือเทพในตำนานที่เล่าขานกันว่าไม่เคยกลัวเมียมาก่อนไอ้ที่กลัวเมียเรียกให้เมียกลัวแทนจงมากราบไหว้ที่นี่ซะ
เซมโบเปสเตอร์เพสเตอร์เราจะสู้เทพอย่างข้า